ท่านสาธุชนทั้งหลาย ขณะนี้พวกเรากำลัง อยู่ที่เกาะภูเก็ต บรรยากาศค่อนข้างจะคล้ายๆ มีไม้ไผ่มีสวนไผ่เป็นบ้านญี่ปุ่นนะ
อือฮึ
ก็เลยมาชวนคุยธรรมะท่ามกลางธรรมชาติ
ครับ
มีธรรมะอะไรอยากจะให้ญาติโยมได้ฟังบ้างครับ วันนี้
ครับ ก็เอาบรรยากาศธรรมชาตินี่แหละทำไมเขาเอาไม้ไผ่มาประดับก็คิดว่าไม้ไผ่มันดีมันสวยงาม
ครับ ครับ ครับ
ไม้ไผ่สีทองสีดำๆเขาก็ไม่เอาเขาไม่ชอบเอาสีทอง ใจคนเราก็เหมือนกันไอ้ ใจที่มันสีหงุดหงิดนะสีดำสีเขียวอยู่ในใจ เอาออกซะเอาสีทองเข้าไป
ทำยังไงล่ะครับถึงจะได้สีทอง
สร้างความรู้สึกใหม่ครับสร้างความรู้สึกใหม่
เปลี่ยนอารมณ์
เปลี่ยนอารมณ์ครับ
เปลี่ยนความคิด
อืม
ก็เปลี่ยนสี เปลี่ยนใบชีวิตก็เปลี่ยน
ชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว
ใบไม้เปลี่ยนสี
ชีวิต
ชีวิตของเราก็เปลี่ยนได้
ใช่บางคนเห็นใบไม้ที่มันเศร้าๆมันสีแดงๆกำลังเหี่ยวกำลังโอ้ ชีวิตคนเรามันก็คล้ายๆกันเนาะอ้าวใบไม้มันไอ้ที่มันเหี่ยวๆมันกำลังจะร่วง
ครับ ครับ
ให้มันร่วงลงไปพอร่วงลงไปแล้วมันก็จะผลิดอกใหม่ใบใหม่ขึ้นมามันก็สดใสใจคนเราก็เหมือนกันอารมณ์เศร้าๆเหงาๆอือครับ
คนที่พลัดพราก คนที่ผิดหวัง
อือฮึ
คนที่ถูกแทงข้างหลัง คนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ
อือฮึ
จะปฏิบัติธรรมข้อไหนครับ
ไม่ต้องปฏิบัติธรรมหรอกปฏิบัติธรรมก็คำว่าปฏิบัติธรรมคือเปลี่ยนนั่นเองเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความรู้สึก
ครับ
ใส่ข้อมูลใหม่เข้าไปข้อมูลเก่าๆเนี่ยมันทำให้เศร้าทำให้ซึมทำให้เหงาโอ้อันนี้ข้อมูลไม่ดีเปลี่ยนข้อมูล
ครับ
ไอ้ข้อมูลก็เหมือนกับ AI เป็นสิเปลี่ยนความรู้สึกใหม่เปลี่ยนซิมใหม่ก็ได้หรือไม่ก็เปลี่ยนโปรแกรมใหม่ไอ้โปรแกรมดีๆมีเยอะแยะนี่เราไม่ทำไมไม่ใส่ถ้าครับ
เปลี่ยนซิม format จิต delete อารมณ์
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็ลงโปรแกรมใหม่
ถูกต้อง
แสดงว่าอารมณ์เนี่ยอารมณ์เสียเป็นไวรัส
ก็ใช่เป็นไวรัสที่จะทำให้โปรแกรมของเราเนี่ยเสียโปรแกรมดีๆของเราเนี่ยหมดคุณค่าเราก็เปลี่ยนโปรแกรมใหม่ที่
ท่านเจ้าคุณเคยอารมณ์เสียไหมครับ
อ๋อมี <laughs> แต่รู้ว่ามันไม่ดีก็เลยเปลี่ยนโปรแกรมใหม่
แล้วเปลี่ยนยังไง
อ้าวเปลี่ยนอารมณ์ไง
ครับ
อารมณ์เสียโอ้มันเสียแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้แล้วก็เปลี่ยนมาเอาไปตอนนั้นก็ไปทิ้งซะ
เอาไปซ่อม
<laughs> ซ่อมด้วยทิ้งด้วย
ทิ้ง
<laughs>
บางทีคนเราเนี่ยนะ
อืม
เหมือนจะมีความรู้สึกว่าบรรลุธรรม เพราะว่าไม่มีราคะ
อืม อืม
แต่ มีโทสะ
อืม
ไม่มีโลภะ แต่ก็ยังมี
อืม โมหะ
โทสะโมหะ
อืม
ไม่มีทั้งราคะโทสะโมหะนะบางคนไม่มีโลภะด้วยไม่มีโลภนะ
อ่าฮะ ครับครับ
แต่มีอิจฉา
อ่าฮะ
มีน้อยใจ มีเสียใจ พ
ครับ
วกนี้จะแก้ไขยังไงครับ
ก็เปลี่ยนอารมณ์อย่างที่ว่านี่แน่เปลี่ยนโปรแกรมใหม่ ไอ้โปรแกรมเหล่านี้เราก็ใส่มานานแล้วใช้มานานแล้วมันก็ยังทำให้
ครับ
อารมณ์เสียหรือว่าข้อมูลมันเสียแล้วไม่เปลี่ยนเพราะไม่เปลี่ยนมันก็จำเจเหมือนเดิมเหมือนคนซึมเศร้าเหมือนคนเครียด
ครับ บางทีก็จำเจบางทีก็จำใจ
ประมาณนั้น
จำยอม
แล้วก็เปลี่ยนโปรแกรมใหม่ใส่โปรแกรมเมอร์ใหม่อารมณ์ใหม่ก็จะเกิดขึ้นพอเกิดขึ้นแล้วอารมณ์นี่ดีนะ
ครับ
เราก็พัฒนาอารมณ์ที่มันดีมากกว่านั้นก็ได้
บางทีเนี่ย คนที่เครียดๆเนี่ยเราชวนพูดในเรื่องที่มัน เป็นเรื่อง ไม่เอาจริงเอาจังเนี่ยมันหัวเราะมันขำมันก็หายเครียดนะ
ถูกต้องนั่นคือกำลังเปลี่ยนโปรแกรมใหม่ครับ
<laughs> มีโยมคนหนึ่งเข้ามาเครียดเข้ามาเลยนะ
อืม ครับ แล้วทำยังไงอ่า
พระคุณเจ้า ผมไปพุทธสมาคมวันนั้นพระคุณเจ้า
อ่าฮะ
ต้องตอบให้ถูกนะ <laughs> โอ้โหเอายังไงเนี่ยผมมีคำถามที่คาใจอยู่
อ่า <laughs> อ่า
ผู้ชายนะ
ครับ
ถามอะไรโยม ผมเห็นเขาเอาเงินใส่บาตรเณรน้อย
อืม อืม
ผมว่าเป็นอาบัติแน่นอนถ้าเอาเงินใส่บาตรแล้วก็รับ
อืม อ่า
บางทีก็ใส่ พระใส่เณร มันอาบัติมันทำให้พระอาบัติ ผิดพระวินัย
อืม
ผมก็เลยถามว่าโยม
อืม
แบงค์ที่ใส่ในบาตรน่ะสีอะไร
อืม
<laughs> เท่านั้นแหละมัน
อ่า
มองขึ้นมาดูหน้าเลยนะคงจะขำอ่ะนะ
อ่า อ่า
ว่า <laughs> เสร็จแล้วแกก็ยิ้ม
อ่าก็แก้เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์
<laughs> อันนี้ก็ เปลี่ยนอารมณ์แล้วก็หยุดถามเลยแล้วเราไม่ต้องตอบด้วยนะ
อืม ครับ ใช่ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ
ท่านสาธุชนทั้งหลายนี่คือการเปลี่ยนอารมณ์จะทำให้จิตใจของเราเปลี่ยนไป เมื่ออารมณ์เปลี่ยนไปอะไรๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นขอเจริญพร